ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันว่าดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ชาวพิจิกนี่ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนของคุณนะ ดูว่าดวงจะเป็นยังไงนะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะครับ ในใบแรกก็กิจการหน้าที่การงานมั่นคงนะครับ มีลูกค้าประจำ ส่วนใครที่อยากจะเปิดกิจการใหม่ก็จะได้เปิด ส่วนใครเพิ่งเปิดมาแล้วคือตอนนี้คือมั่นคงแน่นอน ลูกค้าประจำมาแล้วนะครับ ตกงานจะได้งาน มันถือว่าเป็นการงานที่มั่นคงแน่นอน หรือ บริษัทคุณมันมีการปลดพนักงานออก แต่ว่าสำหรับคุณเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่โดน อ่า มันยังอยู่ต่อได้นะครับ อ่า มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศด้วยนะ ได้ไพ่ The Emperor ในใบที่สอง ใครที่ประสงค์อยากไปทำงานต่างประเทศก็จะได้ไปนะครับ หรือคุณอาจจะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ บริษัทต่างชาติแบบนี้ ตำแหน่งหน้าที่การงานขึ้น นะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ถูกโปรโมทขึ้นไปผู้ใหญ่เมตตา ไปที่สามนะครับ ได้ หนึ่งถ้วย มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ด้วยนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ บ้านใหม่นะครับ คนโสดก็จะได้แฟน น้ำหนักตัวก็จะขึ้นด้วย ชาวลัคนาราศีพิจิก ใครที่ทำบ้านเช่าหอพักอยู่นะครับ ลูกค้าแน่นแน่นอน ส่วนใครที่ขายเครื่องดื่มอยู่นี้ก็ ลูกค้าเข้าเยอะนะครับ ขายเครื่องดื่มขายอาหาร น้ำหนักตัวเพิ่มด้วยนี่ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าถ้าใครแบบคุมน้ำหนักอยู่นะครับ ใบที่สี่ เก้าดาบ มีความเครียดความกังวลนะ อย่าได้เครียดนะครับ บางทีความเครียดที่อาจจะมาจาก ตำแหน่งที่ผู้ใหญ่มอบให้ อาจจะเครียดว่าจะทำได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลนะ ยังไงคุณทำได้แน่นอนนะครับ ถ้าในด้านบวกนี่ของเก้าดาบนะ ก็จะเป็น พวกอะไหล่นะครับ อะไหล่ขนาดใหญ่ อะไหล่รถยนต์น่ะ อะไหล่เรือก็ได้นะ อู่ต่อรถต่อเรือ ขายเศษเหล็ก ขายอะไรที่มันเป็นขนาดใหญ่ โรงงานเหล็กเนี่ยขนาดใหญ่นี่คืออันนี้จะดีถูกโฉลกนะครับ ใบสุดท้ายได้ The Temperance อ่านี่ไง Temperance มันหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดีขึ้น อ่าฉะนั้นคือคุณไม่ต้องเครียดนะ เพราะว่ามันมีไพ่ Temperance มาคือ ถ้ามีข้อเสนอแบบให้รับตำแหน่งคือรับเลยนะครับ เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เปลี่ยนแปลงแล้วดี หรือถ้าคุณอยากจะย้ายอ่ะมันมีเกณฑ์จะได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ ย้ายได้ดีไหมดีนะ อืม ย้ายเถอะไม่มีไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องกังวล จะไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ มีเกณฑ์ได้ไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ดวงชะตาต้องอยู่ไกลบ้านถึงจะดีนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้ามีข้อเสนอแบบนี้มาก็ให้รับไว้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ